เลิกงานมาห้าโมงก็ไปหาย่างแต่แลนแต่แลนตลาดตะลี่คือเก่าแต่ว่าระลึกศาสตร์ด้วยว่าเป็นหยังกูคือบ่ย่างถ่ายคลิปพร้อมวะ เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้เห็นบรรยากาศที่ย่างตลาด เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะข้อยเห็นดูแล้ว <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ไปเปิดไปไงคลังสมบัติแล้วฉันก็สิทำการเอาหมูสามชั้นออกมาละลายไว้เสร็จแล้วเฮาก็สิย่างแต่แลนแต่แลนไปหน้าบ้านบัดนี้ไปเฮ็ดหยังไปทำการดังไฟดังไฟแต่ละเที่ยแต่ละรอบนี่หญิงเอ้ยคนกลุ่มๆว่าเป็นไฟไหม้หอจ่มให้ เอฟ ซี ฟังยามใดบางคนก็แนะนำว่าให้เอากระดาษทิชชู่ใส่น้ำมันเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้บ่ให้มันมีควันแนะนำมาตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นน่ะถามว่าเฮ็ดนำบ่บ่ค่ะอีนี่มันลื่นความ <laughs> หลังจากเฮาดังไฟติดแล้วเฮาก็สิไปเก็บใบยานางที่เหลืออันน้อยนิดอยู่หน้าห้องเฮาคันแม่นใบยานางมันเว้าได้เนาะมันก็สิว่าอู้ยก็ลอกกูปงกว่านี้ก่อนแน่ฉันก็อยากสิบอกมันว่ากูเด็ดมึงสองสามใบหนึ่งดอกใจเย็นๆ <laughs> หลังจากนั้นก็สิทำการค้างหม้อข้าวไว้เสร็จแล้วก็สิไปล้างผักย่างต่างหญ้าแล้วก็เตรียมใบตองแล้วก็สิทำการเอาใบตองล้นไฟไว้พร้อมแต่ว่าลืมกดถ่ายนี่แหละก็คือความล้มเหลวอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเฮาก็สิมาทำการย่องใบยานางสองสามใบที่เฮาไปเบียดเบียนอยู่หน้าหอนั่นล่ะ <laughs> เสร็จแล้วก็สิมาทำการเด็ดผักอีตู่เด็ดผักอีตู่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาทำการซอยต้นหอมไว้ถามว่าเป็นหยังคือว่าไปหั่นไปซอยใส่เขียงดีๆก็บอกได้คำเดียวเลยว่าความคร้านและก็ความมักง่ายล้วนๆค่ะ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาหมูที่เฮาทำการละลายไว้นั่นล่ะมาทำการหั่นการซอยมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูหยังวะติหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเฮ็ดให้เบิ่งเป็นรอบที่แปดสิบแปดแล้ว เอฟ ซี ก็ยังขอมาอยู่เนาะสู่มา เอฟ ซี สู้ฉันก็สู้ว่าขอยามใดก็เฮ็ดให้เบิ่งยามนั้นล่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็สิเตรียมบักพริกกับข้าวเบียร์แล้วก็มาทำการโขกๆตำให้มันแหลกแบบนี้เสร็จแล้วเฮาก็สิทำการเทน้ำยานางลงไปจวกเป็นการล้างครกแล้วเฮาก็สิเตรียมหน่อไม้ถุงพันปีไว้จากนั้นก็สิใส่น้ำยานางกับข้าวเบียร์นั่นล่ะลงไปแล้วก็ใส่หมูสามชั้นที่เฮาหั่นเตรียมไว้แล้วก็ใส่ใบบักกูดฉันก็สิทำการปรุงรสก็สิใส่รสดีจักสองก้อนโอ้ก้อนเดียวขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวแล้วก็หยอน้ำปลาร้าลงไปนำนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาเพื่อเพิ่มความเค็มค่ะเสร็จแล้วก็ทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันซิมเบิ่งรสชาติแซ่บได้ทีแล้วอู้เอาใหม่บ่ได้ซิม <laughs> กาเอากาเอาบ่เค็มก็ไก่เค็มละงานนี่เสร็จแล้วก็สิใส่ผักย่างต่างหญ้าที่เฮาเด็ดเฮาหั่นไว้ลงไปจากนั้นก็ทำการคนๆให้มันเข้ากันอีกรอบจากนั้นเฮาก็สิมาทำการห่อหมกบัดที่นี่สำหรับเมนูที่ฉันติดค้าง เอฟ ซี ไว้ที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้ก็บ่แม่นว่าฉันลืมได้หญิงพวกเธอก็ต้องรอคิวก่อนบ่แม่นหยังเด้เมนูที่สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ต้องถามคนเขากินพร้อมคันคนที่เขากินเขาบ่อยากฉันก็บ่ได้เฮ็ดแหมอันซุปบักมี่หมู่นั่นน่ะบ่แม่นฉันลืมได้สูแต่ว่าปัญหาฉันหาบักมี่ยังบ่ทันได้ได้แนวกินแต่ละอย่างมันก็ต้องรอบางช่วงบางตอนแล้วก็รอวัตถุดิบพร้อมและที่สำคัญก็ต้องรอคนที่เขากินน่ะอยากพร้อมค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดออกมาแล้วก้อนแก้วก้อนคำมันบ่อยากมันบ่กินน่ะโยนถิ่มเข้าป่าฉันเสียดายวัตถุดิบเด้ <laughs> แต่ว่าก็บ่ดอกว่าก้อนแก้วก้อนคำของเธอน่ะเฮ็ดหยังให้นางกินนางก็กินนางเป็นคนมักง่ายโอ้บ่แม่นอยู่ง่ายกินง่าย <laughs> หยอกๆค่ะมักง่ายนะฉันและนี่หมกสุดท้ายลืมใส่ลูกโดดว้ายขี้คร้านแกะเนาะเอามาสุบใส่ที่หลังก็ได้ตัว <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาซึ่งใส่น้ำแล้วก็ค้างไฟไว้เสร็จแล้วก็สิเอาห่อหมกที่เฮาห่อไว้นั่นล่ะมาทำการค้างไว้แล้วก็ปิดฝาห่อหมกมื้อนี้เฮาก็ได้ตั้งหกหมกพุ่นเด้เฮ็ดหลายปานนี้ถามว่ากินเบิดบ่บ่ค่ะกินแค่หมกสองหมกเท่านั้นล่ะนอกนั้นขาย หยอกๆค่ะเฮาก็สิโทรเอิ้นอีน้องพักการเลขาเฮานางเลิกโอสองทุ่มก็สิโทรเอิ้นให้นางมาเอาไปกินข้าวแลงกับแฟนนางหลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการเปิดเบิ่งหน้าตามห่อหมกของเฮาได้เลยและนี่เป็นตาแซ่บบ่ห่อหมกเฮาหอมห่วยๆเลยและนี่ล่าสุดหลังจากเฮ็ดหมกหน่อไม้แล้วแล้วผู้บ่าวหนาเอ็นคนที่เลิกโอสองทุ่มของเฮาก็ได้ไล่มาวางได้หูบ่มีแนวกินแนวเดียวบ่บ่มีเนื้อมีหนังมีไข่บ่เอาก็เนื้อก็เนื้อหมูนั่นเด้ที่หมกใส่หน่อไม้บ่บ่ต้องเว้าอ้อมค้อมดอกสรุปมันอยากกินทอดสิ้นมีอันนึงอยากกินอันนึงอุ้ยจะแม่นบานปลายคักเนาะแต่ว่าก็ได้แค่จมนั่นแหละบ่เป็นผลดอกที่บ่เป็นผลนี่บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดให้เขากินเด้เฮ็ดให้เขากินคือเก่าค่ะ <laughs> หลังจากแนวกินแล้วแล้วสามทุ่มตรงไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำของเฮาก็ได้กลับมาแล้วไปไปหาอาบน้ำอาบในบัดนี้เพราะว่าเมียก็สิเตรียมจัดแต่งแบ่งบายหาผ้าขาวไว้เตรียมรอกับข้าวของสองเฒ่าในมื้อนี้ก็สิมีสองอย่างหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆหอมๆแล้วก็ทอดสิ้นแดดเดียวนี่ล่ะผักกินกับหมกหน่อไม้มื้อนี้ก็คือผักสลัดค่ะก็สิเป็นยอดอ่อนๆของผักสลัดเลยเด้เข้ากันบ่วะ <laughs> พวกเธอเคยกินบ่เอาหญิงหมกหน่อไม้กินกับผักสลัดฉันก็บ่เคยแต่ก็ยาเถอะว่าเอาใส่ปากแล้วก็ยำเอาลงท้องแค่นี้มันก็กินได้แล้วล่ะอันเรื่องว่าเข้ากันบ่เข้ากันน่ะก็อีกอย่างนึง <laughs>
หญิงเอ้ยว่าสินั่งกินข้าวแลงเบาๆสองคนจักหมกสองหมกเผลอแป๊บเดียวหันมาอีกที่หนึ่งเธอเบิ่งใบตองดูก็กินบ่หลายดอกเบาๆนึงเบาๆที่แปลว่าสี่หมกนะ <laughs>